สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรหวยรัฐบาล V สอง ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับคลิปนี้นะครับผมได้นำสูตรจับคู่สองตัวบนตรงนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะครับที่ผมลงไปให้สมาชิกได้ดูในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ เป็นสูตรหลักสิบบนหกตัวแล้วก็ หลักหน่วยบนหกตัวนะครับ อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับหวยออกสาม แปด อ่า สามศูนย์แปดนะครับ ออกศูนย์แปดก็ยังมีศูนย์แปดนะครับ อ่า สองตัวบนตรงอยู่นะครับ ก็มาดู อ่า งวดที่ออกอ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เลขหนึ่งตรงนี้ก็คือใช้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งมาตั้งนะครับ ก็คือในแต่ละงวด หวยออกมานะครับ เราก็ใช้ สถิติของงวดนั้นนะครับ มา ตั้งคำนวณนะครับ เลขหนึ่งก็คือหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ นำมาตั้งนะครับ ก็สำหรับเลขสี่ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวที่ผมให้สมาชิกได้ นำไปแกะดูว่าเอาตัวไหนมาบวกกันดูนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมีสมาชิกที่แกะได้อยู่นะครับ ยังไงก็ลองไปดูในคอมเมนต์ดูนะครับ มีสมาชิก อ่าแกะได้อยู่นะครับสำหรับเลขอ่าสี่ตรงนี้นะครับมา จากไหนนะครับ ก็ผมให้สมาชิกลองแกะดูลองไปคำนวณดูนะครับว่า เอาเลขสี่ตัวนี้มาได้อย่างไรนะครับ ก็คือใช้สถิติจากเลขที่ออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือทั้งเลขรางวัลที่หนึ่งเลขสองตัวล่าง แล้วก็ เลขหน้าครั้งหนึ่งครั้งสองเลขท้ายครั้งหนึ่งครั้งสองนะครับ มา บวกกันนะครับว่าเราจะใช้หลักไหนนะครับมาบวก นะครับ ก็ ให้ลองไปแกะดูนะครับ แล้วก็บวกตั้งหน่วยหน่วยบนอ่า ตั้งหน่วยบนคูณสี่ก็หมายถึงบวกกันสี่ครั้งนะครับ ค่อยลง นะครับ แล้วก็บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลักสิบก็จะได้สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลขเก้าตรงนี้นะครับ เราจะใช้หลักสิบล่างนะครับมาตั้ง หลักสิบล่างนะครับมาตั้งไว้ก็ นำหลักไหนมาบวกกันก็สมาชิกก็ลองไปแกะดูนะครับ ตามที่ผม ให้ลองคิดดูนะครับว่าเราจะใช้หลักไหนมา บวกกันนะครับแล้วก็เลขห้าตรงนี้นะครับ ตั้งร้อยครั้งที่สามคูณสามนะครับคูณสามก็หมายถึง หลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับแล้ว มาบวกกันตามที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หกนะครับ ก็จับคู่ได้นะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สามสิบหกชุดตรงนะครับก็จะมีสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หกนะครับ หวยออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับออก สามศูนย์แปดนะครับก็มาดูนะครับมาดูงวดวันที่ อ่าสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับว่า เราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับสำหรับ หลักสิบบนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเลขสองตรงนี้เราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งมาตั้งนะครับ ก็ได้สองนะครับผมตั้งสอง เลขสองตรงนี้นะครับตั้งสองก็คือ สถิติตรงนี้ก็คือผมลงผิดนะครับก็คือดูผิดนะครับ จริงๆสถิติตัวนี้จะเป็นอ่าแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปดก็คือเป็นของงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ ก็ ที่จะเราจะนำมาคำนวณก็คือเป็นของงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับ มาตั้งนะครับก็จะเก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปดนะครับ แล้วก็สองตัวหลังสาม ศูนย์ นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือผมลงผิดนะครับดูผิดนะครับก็เลย อ่าผิดไปตรงนี้นะครับสถิตินะครับแต่ แต่สถิติตรงนี้ก็คือถูกอยู่นะครับ ก็เลขสองตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งมาตั้งนะครับ ตั้งบนตั้งล่างนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขสองตรงนี้นะครับก็เป็นเลขปริศนาเหมือนเดิมนะครับฝากให้สมาชิก นำไปแกะดูนะครับ แล้วก็เลขสองตรงนี้นะครับตั้งหลักหน่วยบนคูณกันสี่ครั้งนะครับ ก็ได้แปดนะครับ แล้วก็ บวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็ได้สองนะครับเอาเลขสองนะ ก็คือได้เท่าไหร่ก็ช่างนะครับเอาสองตัวท้ายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บวกได้เลขหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับก็เอาสามมาตั้งตรงนี้นะครับสองบวกสามได้ห้า สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ หลักสิบบนจะได้เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับหลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับสามตรงนี้ก็คือเราจะใช้ หลักสิบล่างมาตั้งนะครับก็ได้สามนะครับหวยออกสาม ศูนย์นะครับ ก็เอาหลักสิบมาตั้งสามทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลขปริศนาได้ศูนย์นะครับงวดนี้ได้ศูนย์ แล้วก็เลขห้าตรงนี้นะครับใช้ตั้งหลักร้อยครั้งที่สามคูณสามเหมือนเดิมนะครับ ร้อยครั้งที่สามก็คือห้านะครับ ห้า สิบ สิบห้านะครับก็ได้ห้าเหมือนเดิมนะครับ บวกด้วยหนึ่งก็คือหกนะครับตั้งหก ศูนย์บวกหกได้หก สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกได้สิบสองนะครับได้สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับ สำหรับหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาจับคู่ได้นะครับสามสิบหกชุดตรงในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้า ก็จะมีเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า ศูนย์ หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ สำหรับเลขจับคู่สองตัวบนตรงนะครับยังไงก็ ต้องมารอลุ้นว่า จะมาคู่ไหนนะครับในงวดวันที่สิบหก อ่า สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ หวยออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้นะครับ สามสิบหกชุดนี้ก็ให้สมาชิกนำไปตัดได้นะครับ เราชอบชุดไหนคู่ไหนก็นำไปตัดได้นำไปเล่นได้นะครับ กับสูตรนี้นะครับที่ผมนำมาฝากนะครับ ยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ ฝากให้สมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ